นี่ซิมาบอาเรื่องอขายเครื่องออนไลน์เนาะเลวลาเขาสร้างเครื่องแล้ว CO d ดีนะเก็บเป็นปลายทางคือเจ้าของสร้างนําไม่ค้าคนนึงเนาะไม่ค้าคนนึงก็บ,บอกว่าคนส่งเก็บปลายทางใช่เนาะเจ้าของก็เลยสร้างไป50ผืนแต่เลวลามาหอดตัวจริงแล้วมันมีเพียงแคหกผืนเท่นะยังขาดอยู่สี่ผืนเจ้าของก็เลยตอนตอนแกะเครื่องเนาะ ให้พนักงานคนส่งแกะให้แล้วก็เจ้าของกเบิงน้ำถ่ายวีดีโอไว้บันทึกไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะานะแล้วมันนับตัวจริงก็นสานะืนจริงนะแล้วเจ้าของก็เลยติดต่อหาใเข้าออนไลน์คนนกลก่มเนาะเราก็บอกว่าอันนั้นแหละเขาก็บอกว่าเครื่องบกครบสินะแล้วก็บอกท่างจ่ายเงินเนาะเอาจ่ายจะได้เครื่องบกครบเนาะแล้วจีフาーไปให้แล้วก็กว,ก,กว่าเอาซีสเาะเครื่องตีกลับกับใช้เวลาประมาณเจ็ดมือมีแต่ว่าจะฝากสิ่งที่บนบกครบมานะอีกเซาะซี่เซาซี่ืนนั่นนะ ให้เจ้าฝากมาแล้วเครื่องมาแล้วค่อยกับเอาพร้อมเดียวแล้วค่อยกระจายเงินเครื่องครบค่อยกระจายเงินท่าเก็บว่าชีแล้วค่อยเก็บให้เกิดบุคคลค่อยเก็บบจญชี